อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ
แบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตา เด็กรุ่นใหม่อย่ามาเก่งอย่างผม สมัยนี้นักกีฬาไทยก้าวสู่ทำเนียบซุปตาตั้งแต่ยังเด็ก ในวงการฟุตบอล ศุภณัฏฐ์เหมือนตา คือสุดยอดดาวรุ่งทีมชาติไทยจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ถือว่าก้าวขึ้นมาอย่างรวดเร็ว จารึกสถิติอายุน้อยที่สุดแต่ละสาขาบานเบอะ ไล่มาตั้งแต่ ลงสนามไทยลีกด้วยอายุน้อยที่สุด 15 ปี 8 เดือน 23 วัน อายุน้อยที่สุดที่ยิงได้ในไทยลีก 15 ปี 9 เดือนกับอีก 25 วัน อายุน้อยที่สุดที่เล่นใน AFC Champions League 16 ปี 7 เดือน 11 วัน อายุน้อยที่สุดที่ยิงใน Champions League 16 ปี 8 เดือน 7 วัน และอายุน้อยที่สุดที่ยิงในศึก U23 เอเชีย คือ 17 ปี 5 เดือน 6 วัน และเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ 16 ปี 10 เดือน 3 วัน หลายคนย้อนดูตัวเองขณะนั้น อายุขนาดนี้กำลังทำอะไรอยู่ และในวัย 18 ปี ศุภณัฏฐ์กำลังจะไปทดสอบฝีเท้ากับเลสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สานฝันคนไทยเล่นในลีกสูงสุดแดนผู้ดี แต่ละย่างก้าวที่ผ่านมาสู่ความสำเร็จหลากหลายที่รออยู่ แต่ไม่ใช่ง่ายกว่าจะถึงวันนี้ จากเด็กตัวกระเปียกวิ่งเล่นเตะฟุตบอลสนุกสนุกเจ้าแบงค์ตัดสินใจเอาจริงเอาจัง เพราะตามรอยพี่ชาย สุประโชคสารชาติ เมื่อก่อนเล่นสนุกสนุกไม่คิดอะไร เด็กๆก็เตะบอลกับน้าๆโรงเรียนที่อยู่หน้าบ้าน เลยมีสนามบอลเล่นใกล้ๆ ก็เล่นกับผู้ใหญ่มาเรื่อยๆ ตั้งแต่เด็กจนป.6 เลยตัดสินใจมาคัดตัวกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เพราะพี่ชายติดบุรีรัมย์ก่อนหน้านี้ ขึ้นชื่อว่าบอลอาชีพกับอะคาเดมี่อย่างบุรีรัมย์ที่คัดแต่หัวกะทิจากทั่วประเทศ จึงไม่ใช่แค่การเล่นสนุกเหมือนที่ผ่านมา คนละเรื่องกับตอนเล่นเอง ซ้อมหนักมาก เราต้องพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างให้โค้ชให้เพื่อนร่วมทีมเห็น ต้องต่อสู้หนักมากจริงๆ แต่ถึงวันนี้ผมยังต้องพิสูจน์อะไรอีกเยอะ จะบอกว่าก้าวสู่วัยผู้ใหญ่ทันทีเลยก็ว่าได้ ฟุตบอลอาชีพต้องมีความรับผิดชอบสูง ไหนจะซ้อมไหนจะเรียน สำคัญอย่างยิ่งที่ต้องวางแผนชีวิตให้ดี ในวัย 18 ปีที่กำลังฉายแววรุ่งโรจน์เด็กระเบิดจากปราสาทสายฟ้ายอมรับว่า มาไกลกว่าที่คิด แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาจะหยุดเพียงเท่านี้ ผมมาไกลมาก ไม่คิดว่าเด็กธรรมดาคนหนึ่งเตะบอลเล่นๆ จะมาติดทีมชาติไทยและเล่นไทยลีก แต่เป็นความสำเร็จระดับหนึ่งของผม ผมจะพยายามทำต่อไปเรื่อยๆ ยกระดับตัวเองไปสู่อีกระดับให้ได้ ศุภณัฏฐ์เหมือนตาถือเป็นหนึ่งในไอดอลของเจ้าหนูนักฟุตบอลที่หลายคนอยากก้าวตาม แต่เจ้าแบงค์บอกว่าอย่ามาเหมือนเขาเลย อย่าเก่งแบบผม เก่งกับผมไปเลยดีกว่า จะได้ยกระดับตัวเองด้วย พัฒนาตัวเอง พัฒนาเพื่อนๆรอบข้าง ที่สำคัญ ดีกว่ากับทีมชาติไทย อยากให้น้องๆตั้งใจพยายามมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ พี่แบงค์เอาใจช่วยครับ เป็นหนึ่งในแบบอย่างหลักชัย ที่นักเตะรุ่นจิ๋วหวังก้าวตาม แต่การจะไปให้ถึงเส้นชัยคงไม่ใช่แค่นั่งดู สิ่งสำคัญคือต้องลงมือทำ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่มีทางได้มาง่ายๆ แต่จะเอาชนะและไปได้ด้วยความมุ่งมั่น เว็บไซต์ไทยลีกซึ่งเป็นเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของบริษัทไทยลีกจำกัดเปิดเผยข้อมูล นักเตะไทยที่คมที่สุดในศึกโตโยต้าไทยลีกฤดูกาลนี้ เมื่อเทียบจำนวนประตูกับโอกาสที่เกิดขึ้น นับเฉพาะนักเตะที่ยิงอย่างน้อย 4 ประตู และลงสนามมากกว่า 10 เกม 5 อันดับนักเตะไทยที่ยิงประตูสุดคมมีดังนี้ อันดับ 1 อดิศักดิ์ไกรสอนจากการท่าเรือ 9 ประตู โอกาส 20 ครั้ง อัตราการเป็นประตู 45% อันดับ 2 อดิศักดิ์ศรีกำปังจากโปลิศเทโร 4 ประตู โอกาส 11 ครั้ง อัตราการเป็นประตู 36.36% อันดับ 3 ฟิลิปโรเลอร์จากราชบุรีมิตรผล 8 ประตู โอกาส 29 ครั้ง อัตราการเป็นประตู 27.59% อันดับ 4 ธีรพลย้อเย้ยจากสมุทรปราการ 5 ประตู โอกาส 20 ครั้ง อัตราการเป็นประตู 25% รวมด้วยกับณัฐวุฒิสุขสุ่มจากทูแบงคอก ยิงไป 5 ประตูโอกาส 20 ครั้ง อัตราการเป็นประตู 25% อันดับ 5 กสิเดชเวชยาวงศ์และชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์ยิงไป 4 ประตู โอกาส 18 ครั้ง อัตราการเปลี่ยนเป็นประตู 22.22% หลายสัปดาห์ก่อนหน้าวงการลูกหนังบ้านเรา มีการพูดถึง 5 ชื่อของนักเตะไทยที่เจลีกกำลังพิจารณาในการดึงตัวไปค้าแข้ง ประกอบไปด้วยพิชาอุทราจาก SCG เมืองทอง พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล เอกนิษฐ์ปัญญา ศิวกรเตียตระกูล ซึ่งมาจากสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดทั้ง 3 และเจริญศักดิ์วงกรจากสมุทรปราการซิตี้ คนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคงหนีไม่พ้น เจริญศักดิ์วงกร โดยเท่าที่ทราบมามีทีมอย่างวีวาเรนนางาซากิที่ต้องการไปเสริมริมเส้น เพิ่มเติมความจี๊ดจ๊าด แต่ว่าข้อมูลจากฝั่งผู้บริหารของทัพเขี้ยวสมุทรยืนยันว่า ยังไม่มีความคิดที่จะปล่อยดาวเตะรายนี้ เพราะว่าทีมเองก็ต้องการให้จบซีซั่นนี้ซะก่อน และด้วยกรอบของตลาดซื้อขายนักเตะญี่ปุ่นที่เริ่มกระชั้นเข้ามา จึงอาจยังไม่ได้ใช้ในเลกแรก แต่จะใช้ในช่วงเลก 2 ของเจลีกหรือประมาณกลางปี ซึ่งถือว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไม่น้อย เพราะเจริญศักดิ์วงกรก็เนื้อหอมใช่ย่อย เนื่องจากเคยได้รับความสนใจจากทอนเดล่าทีมในลีกสูงสุดของโปรตุเกสเมื่อปี 2018 มาแล้ว อย่างไรก็ตาม การไปเผชิญโลกกว้างในเจลีกไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอน เพราะกว่าชนาธิปสรงกระสินธ์จะปรับตัว พร้อมกับซื้อใจเพื่อนๆคอนซาโดเรซัปโปโลได้ ก็ต้องใช้เวลาที่นานพอสมควร โชคดีที่ปี 2017 มีรุ่นพี่อย่างชินจิโอโนะและเคนโทกุระคอย support หนุนหลังให้ เช่นเดียวกับธีรศิลป์แดงดา กับการผจญภัยครั้งแรกในปี 2018 กับซานเฟรเช่ฮิโรชิมาที่เขาต้องแบกรับความกดดันในฐานะกองหน้าเบอร์หนึ่งทีมชาติไทย ก่อนจะได้รับการยอมรับและพาทีมเข้าไปในฐานะรองแชมป์ได้สำเร็จ แม้ในปี 2020 ที่เพิ่งผ่านพ้นไป เขาอาจจะโชคไม่ดีในการลงสนามกับชิมิสุเอสเพาแต่ก็เป็นเบ้าหลอมให้เขาแข็งแกร่งขึ้น ก่อนตอกย้ำความเป็นหัวหอกที่มีคุณภาพ เมื่อบีจีปทุมยูไนเต็ดกระชากตัวมาร่วมทัพในไทยลีกเลก 2 เป็นที่เรียบร้อย หรือตัวอย่างธีราทรบุญมาทัน ช่วงแรกที่ไปวิสเซลโกเบก็ร้องไห้ทุกวัน เพราะมีปัญหาเรื่องคิดถึงบ้าน แถมยังต้องปรับตัวให้เข้ากับแท็กติก แต่เมื่อทุกอย่างผ่านไปได้ แนวโน้มก็เริ่มดีขึ้น จนก้าวขึ้นมายึดตำแหน่งตัวหลัก แม้ท้ายที่สุดจะไม่ได้ต่อสัญญากันก็ตาม จนซีซั่น 2019 โยโกฮาม่าเอฟมารินอสก็ยื่นข้อเสนอมา ขอยืมตัวจาก SCG เมืองทอง เนื่องจากอังเก้ปอสเซโคกลูเกิดปิ๊งฟอร์ม บวกกับสเกลที่มาจากวิสเซลโกเบ ก็มีสายสัมพันธ์ที่ดีกับกิเลนผยองทำให้ดีลทุกอย่างจบลงอย่างรวดเร็ว ทุกอย่างดูเหมือนจะโรยด้วยกลีบกุหลาบแต่อันที่จริงแล้วไม่ใช่เลย พวกเขาต้องอดทนกับการปรับตัวให้เข้ากับแท็กติกใหม่ ซึ่งการเป็นแบ็กซ้ายที่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสไม่ใช่แค่การวิ่งเติมขึ้นลงริมเส้น แต่ต้องหุบเข้ากลางมาปั้นเกมในสไตล์ Invert Wing Back ถึงขนาดที่ช่วงต้นซีซั่นต้องไปศึกษาดูเพื่อนเล่นบนอัฒจันทร์อยู่สักพักใหญ่มาแล้ว สุดท้ายเขาก็ยึดตัวจริง และพาทีมคว้าแชมป์เจลีกในซีซั่นดังกล่าวได้สำเร็จ ก่อนจะถูกจารึกว่าเป็นคนไทยรายที่ 2 ที่ออกไปคว้าแชมป์ลีกในทวีปเอเชียที่ไม่ใช่แค่อาเซียน ต่อจากอดีตกองหน้าทีมชาติไทยอย่างปิยพงษ์ผิวอ่อนในรอบ 34 ปี หลังจากเดอะตุ๊กเคยย้ายไปค้าแข่งกับลัคกี้โกสตาร์หรือ FC โซในปัจจุบัน ช่วงระหว่างฤดูกาล 1984 ถึง 1986 ซึ่งพาทีมได้แชมป์เคลีกในปี 1985 แม้ปี 2020 เขาไม่อาจจะพาทีมป้องกันแชมป์ได้ และเส้นทางสู่ AFC Champions League ก็ไม่สามารถพาทีมถึงฝั่งฝัน อย่างไรก็ตาม โกอุ้มยังชนะผลโหวตประตูยอดเยี่ยมประจำรายการดังกล่าว จากลูกยิงใส่ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ ในเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 5 พ่วงด้วยการให้รับเลือกติดทีมยอดเยี่ยมเอเชียประจำปี 2020 จากการประกาศของสหพันธ์ประวัติศาสตร์และสถิติฟุตบอลระหว่างประเทศ และเพิ่งจะถูกโยโกฮาม่าเอฟมารินอสประกาศต่อสัญญาฉบับใหม่อย่างเป็นทางการไปอีก1ปี ทำให้สัญญาจะหมดลงในซีซั่น 23 แต่ 3 คนนี้ยังคงเป็นตำราลูกหนังให้เหล่าแข้งไทย ที่กำลังจะมีโอกาสไปลุยในแดนญี่ปุ่นได้เป็นอย่างดี หรือเอาจริงๆ ก็อยากจะให้ดูตัวอย่างทิติพันธ์พ่วงจันทร์ที่เคยไปเล่นกับโออิตะทรินิตะ ตลอดจนสิทธิโชคพาโส ซึ่งไปใช้ชีวิตแบบโดดเดี่ยวกับคาโงชิมะยูไนเต็ด มาจนถึงณัฐวุฒิสุขสุ่มกับ 1 ปีที่ FC โตเกียว จนพัฒนาขึ้นมาเป็นตัวหลักในการไล่ยิงคู่แข่งของทรูแบงคอก และตะวันโคสุโพที่ไปอยู่กับเซเรโซโอซาก้ารุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีถึง 2 ฤดูกาลเต็มๆ ก่อนกลับมาอยู่ในแผนของ BG ปทุมยูไนเต็ด สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นตำราสำหรับคนที่อยากไปค้าแข้งในต่างแดนได้อย่างดี อย่าลืมว่าการไปญี่ปุ่นจะต้องเจอกับความเหงา ความห่างไกลครอบครัว แรงกดดันมหาศาลจากการถูกคาดหวัง แต่ถ้าผ่านไปได้ก็ไม่มีอะไรต้องกลัวอีกแล้ว เพราะมันย่อมส่งผลดีกับทีมชาติไทยให้แข็งแกร่งอีกทาง